อยู่บอกเขาสิ
ชอบอวัยวะส่วนไหนของก๊อตเพราะอะไร
ชอบตาบอกไปตาสวย
ไม่ชอบ
ปากสวย
ไม่ชอบ
จมูกสวย
ไม่ชอบ
หูสวย
ไม่ชอบ
คิ้วสวย
ไม่ชอบ
โครงหน้าสวย
ไม่ชอบ
โอ้ยโอ้ย คอสวย
ไม่ชอบ
อะไรเมียจะชอบอะไรอีก
พูดต่อ
ไม่พูดละ
ขอชมนะคะน้องก๊อตหล่อขึ้นมากๆอายุตอบสิเขาบอกอยู่หล่อขึ้นมาก
รู้ตัวครับ
ริชี่กับก๊อตใครขี้งอนกว่ากัน ยูรู้ไหมว่า ความงอนเกิดจากอะไร เกิดจากมีคนนึงไม่น่ารักไง
รถติด
เพราะว่าเขาน่ารักตลอดอยู่เลยไม่ต้องงอนไง
เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ถูกใจในบางเวลาเฉยๆมันไม่เกี่ยวกับไม่น่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ก็บอกแล้วว่ามันถ้ามันไม่ถูกใจ ไม่ก็บอกแล้วถ้ามันไม่ถูกใจมันไม่ไหวมันก็นะ
เขาเป็นคนน่ารักแต่ว่าแค่ไม่ถูกใจบางเวลาเฉย
เหตุผลของคนงอนอะนะ <laughs> น้องฤทธิ์พูดถึงเรื่องความงอน หาเหตุผลไปตอบสามีได้ละ <laughs> เก่งค่ะ พี่เก่งมาก พี่ต้องจดจำและนำไปทำตามนะคะ พี่ชี่เคยฟังพี่ก็เล่าติดลิฟต์ไหม
พี่กอดพี่กอด เคยฟังเขาเล่าให้อยู่ฟังแล้วยูเป็นคนคนแรกที่ได้ฟังเรื่องนี้เลย
ไม่เห็นเคยฟังเลย
เล่าแล้วเล่าแล้ว
10 20 30แล้ว
เออ
คำพูดที่ใช้พูดกันแล้วแรงที่สุดมีไหม คำพูดที่ใช้พูดกันแล้วแรงที่สุดแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
เคยด่ากันไหมเอาง่ายๆ
อ๋อ ไม่เคยด่ากันค่ะ
คุยกันด้วยเหตุผลตลอดเวลาเหตุผลที่ ไม่มีเหตุผล
ไม่เหตุผลที่หาทางออกไม่ได้
เออเหตุผลอะไรก็ไม่รู้เลย
บอกว่าเราเข้ากันไม่ได้
พูดทุกวัน
บอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ เราต่างกันเกินไป
พูดทุกวัน พูดมา3 ปีแล้ว
เอายูไปบอกเขาเหรอ
ฮะ
ไปบอก
แซวไงแซวเล่นแซวเล่นเราก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแค่เราพูดเราดูหนังกันเยอะ ยูชอบดูหนัง
ขอเคล็ดลับการดูแลความรักให้คบกันได้นานๆหน่อยค่ะ ไม่รู้เลยอะค่ะ เพราะว่า เพิ่งมีแฟน ถามก๊อตเลยค่ะก๊อตมีแฟนมาเยอะแล้ว
พอแล้วพอแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
ก็อยู่แนะนำเขาสิอยู่มีประสบการณ์อ่ะ
ก็อันไหนก็ไม่รู้ก็ข้ามไป
อ๋อ
เออขับรถอยู่
โอเค โอเค
กดเล่นสักหนึ่งรอบ
เขาบอกว่าพี่ก๊อตหล่อจัง
พี่รู้ตัวครับ
พี่รู้ตัว
ต่อให้คนหมั่นไส้
อยากเห็นพี่ออกอีเวนต์ อ๋อ ไม่มีใครจ้าง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ จ้างได้แต่ต้องบอกว่าจ้างได้ใครอยากเห็นเราก็จ้างเรามาแค่นั้นเอง
เขา อ๋อ ไม่มีใครจ้างค่ะตัวพี่แพง
เฮ้ยสมเหตุสมผลสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลเราเรียกสมเหตุสมผล
รักกันนานๆนะคะเชียร์อยู่ค่ะ เชียร์ยังไงดีคะแบบสู้ๆก็สู้ๆก็สู้ๆนะ
อืม
ก็สู้ๆนะ
นั่นแหละเขาก็เชียร์อย่างนั้นแหละ
ให้พี่กรณ์พูดลาวให้ฟังหน่อยพูดซิว่าสบายดีบ่
สบายดีบอ
ใช่สบายดี สองคนนี้ใครขี้หึงกว่ากันคะ ไม่มีค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนรู้อีกแล้วนะว่าทำไมหนูต้องหึงแสดงว่ามันมีคนทำตัวไม่ดีอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ดูสภาพด้วยจะทำอะไรมันอยู่แต่กองทำงาน
ลิชี่หึงแรงสุดแค่ไหน ไม่มีเลเวลค่ะก็นิ่งๆมีความสุขก็ทำหน้านิ่งๆมีความเศร้าก็ทำหน้านิ่งๆเพราะว่าเหนื่อยรู้สึกว่า
เพราะว่าอะไรทำไมถึงชอบทำหน้านิ่ง ถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬาเหรอ
ไม่รู้สึกว่าการขยับหน้ามันเหนื่อย
อืม
รู้สึกว่าแบบ
มีใครเป็นบ้างครับว่าขยับหน้าแล้วเหนื่อย
แค่ปวดหัวใจก็เหนื่อยแล้วไม่อยากขยับหน้าเพิ่ม กอดไม่ได้ทำแต่กลัวผู้หญิงมาทำพี่กอดคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
หมายความว่าอะไรอะคะ
คอมเมนต์มาได้นะ
ลิชชี่รู้ไหมก็ดูมีความสุขมากเลยนะ
ทำไม
เขายังไม่เห็นตอนอยู่มีความทุกข์
ก็ไม่ต้องเห็นเราไม่ต้องเห็นมันคือโซเชียลเนาะเราก็ไม่ต้องไปโชว์ความทุกข์ โชว์ทุกข์ทำไมล่ะ
ใช่
ไม่แต่ถ้าเราลงความทุกข์เดี๋ยวเราจะ
เราไม่ได้ลงความทุกข์เราแค่ เหมือนแบบ ทะเลาะกันให้เขาดูไหม
อย่าเลยเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ก็นั่งทะเลาะมาทั้งทางแล้ว คุยกับคนอื่นบ้าง
เขาบอกว่ายุ่มหัวกันเลยค่ะ อะไรอย่างนี้
ไม่
อยากคุยอะไรถามมาได้เลย พี่ก็หายเขินแฟนหรือยัง ทุกวันนี้
พูดไปสิ
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะทุกคน
ยังเขินอยู่
ไม่เขินเลย เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งตบหัว
เบอร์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 ไม่ใช่แล้ว
เล่น
พรุ่งนี้น้ำมันลดนั่นไงไม่น่าเติมเลย เห็นไหมนี่คือเหตุผล
นิดเดียวไงนิดเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เติมมา
เนี่ยคือเหตุผลที่เราเติมทีละน้อยๆเห็นป่ะเพราะพรุ่งนี้มันจะลด 2 บาทดูเติมพรุ่งนี้อีกวันเห็นไหมถ้าเขาเติมเต็มถังวันนี้พรุ่งนี้เขาก็จะไม่ได้เติมแล้ว
ใช่เติม ใครไหม ไม่เติมให้ ไหม
ต้องเติมต้อง
เคยขับรถไปจับมือไปไหมไม่เคยค่ะ โอ้ เริ่มคุยไม่ไหวแล้วรถมันไม่ติดแล้วอะ เวียนหัวอะ
นอนนอนอยู่นอนไป อยู่หลับเลยเขาปรับบอกให้
หลับเลยเหรอ
ใช่
อายุคุยคนเดียวเหรอ
เขาขับรถไง
น่าง่วงด้วยค่ะทุกคน
ง่วงก็นอนไปหลับไปหลับเลย ปล่อยไลฟ์ไปหลับไป
โอ้ยหัวชน
โอ้ระวังหัวชนดีๆไม่ได้
อยู่ทำไม
ทำไม่ดี หลับไปหลับไป ให้คนดูดูเป็นกำลังใจให้เราไปแล้วก็จะพูดไปเรื่อยขับไปเรื่อย
พี่ก๊อตโรแมนติกไหมคะพี่ก๊อตจับพวงมาลัยหล่อมาก แล้วถ้าไม่จับล่ะคะถ้าไม่จับพวงมาลัยจะยังหล่ออยู่ไหม
น่าจะไม่หล่อนะรถชนนะ
แม่ต้องหาแฟนอย่างก๊อตให้ลูกสาวบ้าง
โอ้ย
แม่ต้องมีหนูเป็นลูกสาวแล้วแหละ
อ้าวยังอีกยังไม่นอนอีก ยังไม่นอนอีก
Lonely สแมน without love อีลิชี่น้ำหนักกี่กิโลครับ3 โล 100ค่ะทุกคน3 โล 100
ไปนอนนอนพักผ่อนพักผ่อน
กลับ บ้านเลยก็ได้อยู่จะได้กลับบ้านเลยเดี๋ยวดึก
ขับอะไร ไม่จะกินอะไรไหมล่ะไม่กินแล้วหรอ
เอยอยากกิน
ท็อปเหรอ
มันโถใช่
โอเคโอเคอ่ะไปไป นี่อยากกินไข่ต้มสัก8 ฟองมากเลย
ทำไมต้องแปดล่ะคะ
ไม่รู้รู้สึกขาดโปรตีนยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปซื้อไข่ไหม
อืม
ไข่ที่บ้านหมดยัง
แล้วแต่ว่าอันนี้มันกินแบบกินได้เลยแกะกินได้เลยที่
อ๋อ ไม่ต้องไปหรอกตรงนั้นอาจจะรถติดก็ได้ เนาะ
ฮะ
ไม่ต้องไปละรถติดแหละ
เออ
ไหม
เอาไงเอาไงเอาไง
ก็อยู่ง่วงนะ
เอาไงเอาไง คนดูกำลังลุ้นอยู่นะว่าจะเอาไง
คนดูไม่ได้ยินหรอกไกล
ได้ยินไหมครับ
มีใครได้ยินไหมคะ <laughs> อยากกินมันโถ ได้ยินเหรอคะ
ทุกคนช่วยคิดหน่อยดิว่าต้องกินไหมต้องไปไหม คุยกับเขาหน่อยสิสรุปกินหรือไม่กินอ่ะยูอ่ะ
ถ้าเราไม่กินก็ไม่อ้วน
ก็อ้วนใช่ไหมล่ะก็กินชิ้นเดียวไง
กินชิ้นเดียวไม่ได้
สองชิ้นอ่ะ
มันไม่มีใครกินที่เหลือ
เขาไงเขาก็ต้องกิน
อยู่ไม่กินหรอกอยู่ไม่ยอมกินหรอก
โอ้ยเขากินตลอดนะ
ว้าย ชอบพี่ก๊อตมากเป็นผู้ชาย อบอุ่น เขาบอกว่าซื้อรถให้ลิชี่
ริชชี่ไม่ขับรถ จะไปกินไหมจะได้เลี้ยว
ไม่ไปกลับบ้าน
ชัวร์นะ
อืม
ไม่เสียดายนะ
ไม่เสียดาย
ชัวร์นะ
อืม
มูฟนะ
กูดไนท์ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ
บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันนะฮะ